The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
เอ็มนี่มากี่ทีกี่ทีนี่ก็ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเดี๋ยวบิ๊กเอ็มถ้าอยู่ในสายแล้วเนี่ยตอนพอผมยกไลน์ปุ๊บเนี่ยนะฮะช่วยร้องลิเกสักนิดหนึ่งนะฮะผมรอฟังอยู่นะครับมาตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะฮะบิ๊กเอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลครับเป็นของพี่คนหนึ่งที่ผมสนิทกันแกเล่าให้ฟัง
เป็น พี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังเรื่องนี้ผ่านมานานยัง
ก็เกือบประมาณ30 ปีได้ครับผม
30 ปีนะฮะเรื่องราวเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
30 ปีได้ ครับ ผมก็ มีโอกาสไปกินเนื้อย่างเนาะพี่เก่งผมไปกินเนื้อย่างกับพี่คนนี้ผมก็เลยถามพี่มีเรื่องเล่าไหมแกก็เลยบอกว่า
อืม อืม อ่าฮะ
เพราะว่าที่ผมต้องถามพี่คนนี้คือ
อืม
บ้านแกขายโลงครับพี่เก่งแกทำธุร
ฮะ
ขายโลงศพ
เหรอ
ซึ่งอยู่ติดละแวกแถวโรงพยาบาลใหญ่อะไรของจังหวัดอุบลแล้วกัน
อืม
เขาจะทำทั้งครอบครัวเลยทั้งผลิตโลงเองแล้วก็ที่ตึกเขาที่อยู่ในเมืองครับผมเป็นตึก
อืม
3 ชั้นห้องหนึ่งก็คือบ้านเขาเวลาผมเข้าไปพี่เก่งคือโลงเต็มบ้านเลยพี่คือ
อืม
ฉากหลังคือผมนั่งเล่นเกมกับแกนี่คือโลงเต็มเลยโลงเย็นโลงพวงหรีดเต็มเลย
อืมอืมอืม อืม
ครับผมก็เลยได้ถามแกว่าพี่มีเรื่องเล่าไหมพี่ทำเกี่ยวกับแบบเนี้ยไปจัดดอกไม้จัดอะไรมีไหม
อ่าฮะ อืม
แกบอกว่าไม่ค่อยเจอนะแต่ถามว่ามีไหมมีอยู่
ครับ อืม
แกก็เลยเล่าผมฟังว่า แกก็บอกว่าเอ็มมึงเชื่อเรื่องเคยได้ยินเรื่อง พวกโลงลั่นไหมบอกว่าผมก็เคยได้ยินผ่านๆมาเหมือนกันนะพี่
เออ
มันเป็นยังไงอ่ะ แกก็เลยเล่าฟังว่า
ครับ
ลักษณะบ้านของแกนะครับเป็นตึก3 ชั้นนะครับผมเป็นห้องเดียว
อืม อืม
แล้วก็ด้านหน้านี่จะมีโลงเต็มเลยพี่เก่งโลงเต็มเลย
อือฮึ อืม
มีพวงหรีดอะไรเอาไว้ขาย
ครับ อือฮึ
แกก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงด้านหน้าบ้านเพราะว่าแกจะมีโต๊ะคอมอยู่แกจะนั่งเฝ้าร้าน
ครับอืม
แกจะเล่นคอมตั้งแต่เช้ายันเย็นยันมืดอยู่นั่นแหละรอลูกค้า ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของแก
ครับ
แกก็จะเล่นเกมเล่นอะไรไปเรื่อย
อือฮึ
มันมีอยู่คืนนึงแกเล่าผมฟังว่า ดึกแล้วแหละปิดบ้านปิดอะไรละ
อืม
แกก็นั่งทุกคนขึ้นไปนอนหมดละ แกก็จะนั่งเล่นของแกไปเล่นแร็กนาร็อกเล่นนู่นนี่นั่นไปดึก
อืม
แกบอกว่าพอแกเมื่อยครับผมแกก็เลย ปิดจอคอมครับคือพักจอคอมไว้
อือฮึ
แล้วก็เนี่ยจอคอมอ่ะมันก็จะสะท้อนลงข้างหลังเป็นภาพสะท้อนเหมือนกระจกเลย
อืม
แกก็บิดเมื่อยไปเมื่อยมาแกก็นั่งพักมองไปปั๊บแกก็ เห็นเงา อะไรว่าแวบๆ แกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร
อืม
แล้วแกก็หันมองอีกทีนึงครับพี่
อือฮึ
แกเห็นเหมือนเป็นเงาผู้ชายนั่งอยู่บนโลงโลงหนึ่งข้างหลังแก
อืมจริงเหรอเออ
ครับ แกก็เลยตกใจแกหันไปมอง มันก็ไม่มีอะไรนะพี่
ครับ
แกก็เลยทำท่าเหมือนเดินไปเข้าห้องน้ำเหมือนไม่สนใจอะไรในใจแกคิดแล้วว่าอะไรวะ
เออ อืม ครับ
แกก็เลยเดินมานั่งใหม่
อะฮะ
ทำท่าเหมือนไม่สนใจหยิบน้ำมากินหยิบอะไรมากินแต่จิตใจรอดูแลสายตา
อืม
หางตารอเหลือบมอง
อืม
ในจอคอมนะ พอแกหันเหลือบมองไป
ครับ
แกก็ยังเห็น คนคนหนึ่งน่าจะเป็นผู้ชายนั่งอยู่บนโลง
อา อา
แกก็เลยหันไปมองอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็ยังไม่เจออะไรว่างเปล่า
เออ
สักพักหนึ่งแกก็เลยนั่ง
อะฮะ
คิดว่าเอายังไงดีจะเล่นเกมต่อหรือยังไงดีแกเลยเอ้าไม่เป็นไรหรอกเว้ยเราทำงานแบบนี้ก็ต้องมีบ้างแหละ
อืม อืมอืม ครับ
แกก็เลยเปิดเล่นเกมต่อสักพักหนึ่งแกได้ยินเสียงมันดังมาจากโลงเหมือนโลงลั่นเนาะเปี้ยเปี้ยเปี้ยปุ๊บ
อืม ครับ
โลงมันลั่น แกก็เลยหยุด ตกใจแล้วก็รอฟัง แกก็เลยหันไปหาโลงที่มาของเสียง
อืม
ซึ่งแกมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นโลงเดียวกับที่แกเห็นผู้ชายคนนั้นมานั่ง
อือฮึ
อืม
แกก็เลยว่ามันชักเยอะเกินไปละ
อืม
ไม่ดีละ ก็เลยชัตดาวน์คอมแล้วก็ขึ้นไปนอนดีกว่า
ครับ
พอตอนเช้ามาครับแกก็ลงมาเฝ้าร้านเหมือนปกติ แล้วก็มีลูกค้าเข้าครับประมาณบ่ายๆมีลูกค้าเข้า
อืม อืม
อืม
ซึ่งเขามาสั่งพวงหรีด แล้วก็มาจองโลง
ครับ
แกก็พยายามเสนอขายโลงแต่ละยี่ห้อแต่ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ลูกค้าคนนั้นแปลกมากเลยครับพี่เก่ง
อืม
คือ
เหมือนลูกค้าคนนั้นจงใจมาว่าผมจะเอาโลงนี้
เหรอ
โลงนี้
ระบุมาเลย สมมุติโรงมี10โรงผมจะเอาโรงที่5อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมจะเอาโลงนี้
เออเออ เออ
อืม
ไม่ว่าแกจะแบบว่าโรงนี้มันสวยกว่านะมันมีลายกระหนกโน่นนี่นั่นราคาแพงกว่านิดหน่อยหรือถูกกว่าไม่เอาผมจะเอาโรงนี้
เออ
อืม
แกก็ซึ่งมันเป็นโรงเดียวกันกับที่แก
เห็นภาพเออ
เห็นคนนั่งอยู่บนโรง
เออ
แล้วก็เสียงลั่น
เออ เออ
แกก็เลยบอกว่าก็เลยได้ขายโรงให้แกไป
เออ
แกก็เลยบอกว่าเอ้ยนี่แหละ เรื่องโรงลั่นบางทีเขามันเป็นความเชื่อว่าบางทีอาจจะมี ศพมีอะไรหรือว่าโรงนี้อาจจะได้ออก
อืม
อื
ก็คือมันเป็นแบบเอาจริงๆคือ
ม
คนขายทำธุรกิจแบบนี้นะเอาจริงพอมันเกิดเราจะได้ยินเรื่องราวและสันที่บิ๊กเอ็มเนี่ยเล่ามาค่อนข้างบ่อย
อืม
นะเดี๋ยวบิ๊กเอ็มเล่าไปก่อนเดี๋ยวเรามาคุยตอนนี้ตรงท้ายก็ได้ครับแล้วอย่างนั้นยังไงต่อครับ
ครับ ครับ เรื่องโรงก็จบตรงนี้ครับแล้ว
อืม
อืม
ผมก็เลยถามว่าพี่เจออะไรอีกไหมในบ้านแกบอกว่า
อ่า
คือไม่ค่อยเจอนะ
ครับ
แต่ว่ามันมีแกก็นั่งนึกกันไปแกบอกมันมีเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
สมัยพี่เป็นเด็ก แม่พี่ให้พี่ไปบวชเณรภาคฤดูร้อน
อ่าฮะ
แกก็เลยเล่าผมฟังว่าเมื่อสมัยก่อนแม่ให้พี่เจนเนี่ยไปบวชเณรภาคฤดูร้อนที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลนี่นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งยังเมื่อสมัยก่อนยังเป็นวัดแบบยังไม่พัฒนาคือยังบ้านนอกยังกันดารอยู่
อืม
เออ
ก็จะมีเพื่อนไปบวชกันเณรรุ่นเดียวกันเนี่ยเยอะแยะเลยมีเพื่อนเยอะแยะเลย
ครับ อืมฮึ
พอเข้าไปอยู่ในวัดซึ่งสมัยก่อนเมนก็กำลังสร้างยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะพี่เผาแบบกองฟอนอะไรแบบนี้เนี่ย
เชิงตะกอน
อ่า
จะมากกว่า
นะอา
เชิงตะกอนมากกว่า เสร็จ แกก็ไปบวชพอแกไปบวชเขาก็จัดกลุ่มพระพี่เลี้ยงก็จะจัดกลุ่มให้
อืม
ว่าแต่ละกลุ่มเณรกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้
อืม
โดยส่วนตัวลักษณะนิสัยพี่เจนนะครับแกจะเป็นคนเรียบร้อยหน่อยไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่แต่ว่าเผอิญพระพี่เลี้ยงดันจับไปอยู่กับกลุ่มไอ้พวกหัวโจกที่ดื้อ
อืม โอ้โฮเออ
อืม
ๆโดนจับไปอยู่ในกลุ่มแล้วกลุ่มเณรกลุ่มนั้นก็จะแบบมึนดื้อมากเลยเด็กมันนอกมึนมาก
ครับ
อืม
วีรกรรมของเณรกลุ่มนั้นก็คือบางทีตอนเช้า ต้องตื่นไปทำวัดก็ไม่ไป
อะฮะ
บางทีพี่เจนจะไปก็โดนบังคับแบบประมาณนั้นเฮ้ยมึงจะไปทำไมวะมันอยู่กลุ่มเดียวกันแกก็ขัดไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยกลายต้องเป็นไม่ได้ไปทำวัด
อือฮึ
โดดการไปทำวัดเช้าเย็นบางทีก็ไปไม่ไปนั่งสมาธิ
อืม
บางทีเที่ยงบ่ายๆหาย
ครับ
อืม
ไปเล่นในข้างวัดป่าช้าบ้างไปเล่นวัดใจกันว่ากล้าไหมวะอะไรเงี้ย
อือฮึ อืมอืม
อืม
แกก็ ขัดไม่ได้ก็ต้องตามเข้าไปติดสอยให้ตามเข้าไป
ครับ
ก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยจนพระพี่เลี้ยงเริ่มมองแล้วว่าไอ้เณรกลุ่มเนี้ยไม่ ชักจะไม่ไหวละดื้อเกินไปละ
เออ
ก็เลยมีอยู่วันหนึ่งพอตอนเย็นครับเขาจะนั่งสมาธิกันแล้วก็จะทำวัดเย็นกัน
อือฮึ ครับ
อืม
ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้ว พระพี่เลี้ยงเขาก็จัดกลุ่มเณรนั่งสมาธิกันแต่ละกลุ่มนั่งนั่งนั่งแล้วกลุ่มของพี่เจนเนี่ย
อืม อืม
ก็โดนเรียกมาไอ้กลุ่มหัวโจก 4-5 คนเนี่ยเรียกมา
อืม อืม
บอกว่า เนี่ยพวกเณรน่ะ ไม่ต้องไปนั่งกับเพื่อนนะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวมีที่นั่งพิเศษให้
อืม
เดี๋ยวพวกนั้นก็โอ้ที่นั่งพิเศษนี่
เออดีใจกันใหญ่เลยเออ
ก็เลย ครับผม พระพี่เลี้ยงก็เลยพาออกมาแยกออกมาจากกลุ่มซึ่งไม่ไกลมากเท่าไหร่แยกออกมาจากกลุ่ม
อือฮึ
ก็เลยพาไปที่เมรุที่กำลังสร้างใกล้จะเสร็จ
ครับ
อืม
แล้วก็บอกไอ้เณรพวกกลุ่มเนี้ยว่า เลือกเลยคนละเสาเลย ไปนั่งใต้เสาใต้เมรุน่ะเลือกเลยคนละเสาจะเอาเสาต้นไหน
เออ
เหมือนลงโทษ
ครับพวกเณรก็ ต้องไปนั่งใต้เสา
อืม
ซึ่งเสาตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะเสาเมรุเราจะไปนั่งตรงไหนแกบอกว่า
อืมอืม
มันมีข้างล่างไงเอ็มข้างล่างที่เขาเก็บกระดูกที่เขา
ครับ
เออ
อะไรเงี้ย มันยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ให้เข้าไปข้างในแล้วก็ไปนั่งสมาธิใต้
อืม
เสาแต่ละต้น ไอ้เณรที่เป็นหัวโจกก็ ก็เริ่มกลัวแล้วหน้าเริ่มเสียแล้วไปนั่งแต่เด็กน้อยยังไงก็ยังกลัวอยู่
ครับ
เออ
ส่วนพี่เจนเนี่ยก็ได้นั่งข้างนอกนั่งข้างเมรุแต่ไม่
อืมอืม
จะถือว่าเขารู้อยู่ว่าแกไม่ได้แบบดื้อมากเท่าไหร่ แกก็ได้นั่งข้างนอกแล้วก็เณรแต่ละองค์แต่ละรูปอะครับผมก็ไปนั่ง ใต้ แต่ละเสาก็เลยนั่งเลยแต่พระพี่เลี้ยงก็เลย ออกตัวปลีกออกมาไปดูพวกกลุ่มเณรกลุ่มอื่น
อืม
แล้วก็สั่งให้พวก หลวงพี่หรือว่าพวกอะไรครับ รูปอื่นนะคอยจับตาดูไอ้พวกนี้
ครับ
จะดื้อไหมจะออกจะแอบออกมาไหม
อืมอืม
จนกว่าจะมาบอกให้เลิก สักพักหนึ่งมันก็เริ่มมืดแล้วครับ6 โมงกว่าละ
ครับ
เริ่มมืดละ ไปได้ไม่เท่าไหร่ได้ยินเสียงร้องจากเณรที่อยู่ใต้เมรุ
อืม
โอ้ยช่วยด้วย
เออ
อุ๊ย
ผีหลอกโอ้ยผีหลอกผีหลอก
เออ โอ้ย
อืม
วิ่งออกมาล้มลุกคลุกคลาน
ครับ
พี่เจนก็ไม่รู้เห็นเขาวิ่งอะไรก็วิ่งกับเขาตกใจ
เออ
วิ่งมาเฮ้ยผีหลอกผีหลอก จีวรสบงหลุดหมดเลยวิ่ง
เออ
อืม
ร้อง
อืม
จนพระ ก็เลย เอาเณรรูปเนี้ยไป
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไร
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเจออะไรพวกพี่เจนก็งงๆเพื่อนๆก็งงก็ถามกันว่าสามคนเจออะไรบอกไม่รู้เห็นแต่ไอ้เนี่ยอยู่ๆมันก็ร้องมาบอกผีหลอกผีหลอก
อืม
อืม
แล้วมันก็วิ่งออกมา
อะฮะ เออ
พอตกตอนกลางคืนครับ พวกกลุ่มพี่เจนแล้วว่ากลุ่มเณรที่ไปบวชภาคฤดูร้อนเนี่ยจะนอนในศาลา
อืม
ใหญ่ๆที่มีพระประธานอยู่
อืม อืม
กลุ่มพวกพี่เจนเนี่ย ก็จะชอบนอนกันตรงด้านหน้าศาลาเพราะมันแอบออกไปข้างนอกง่าย
ครับ
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มอื่นก็จะนอนในนะกลุ่มพี่เจนจะนอนด้านหน้า
อืม
พอตกตอนกลางคืนเณรรูปนี้ก็มานอนปกติ
ครับ
ประมาณ 4-5 ทุ่มครับ
อืม
พวกพี่เจนเนี่ยได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง
เฮ้ย
เกาะศาลาแล้วร้อง แกบอกมันร้องน่ากลัวพี่แล้วแกบอกแกเป็นคนกลัวตุ๊กแกด้วย
อืม
อืม
มันร้องตับแกตับแกเอ๊ะตับแกมันก็ร้องแล้วเสียงมันกังวานนะครับ
เออ
เณรมันแกก็กลัวกัน
อืม
แกก็นอนฟังเสียงตุ๊กแกไปตอนกลางคืน
ครับ
สักพักหนึ่งเณร รูปที่โดนผีหลอกครับไปตอนเย็นนะ อยู่ๆก็เหมือนละเมอครับ
ละเมอว่ายังไงตอนละเมออะ
ปล่อยกูปล่อยกู
อืม
กูไม่ไป
อืมอืม
กูไม่ไปปล่อยกูกูไม่ไป
อืมอืม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วยกูไม่ไปกูไม่ไปปล่อยกูนะปล่อยกู
เออ
เพื่อนเพื่อนเณรก็เอ้าไอ้นี่เป็นอะไรละเมออะไรวะ
เออ
เขาก็เลยไปปลุกเขย่าเฮ้ยเฮ้ยตื่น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 
อืมอืม
เณรรูปนี้ไม่ตื่นพี่เก่งไม่ตื่นปล่อยกูปล่อยกูกูไม่ไปกูไม่ไป
โอ้ย
เออ
เออ
กูกลัวแล้วไม่ไปร้องร้อง ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
อืม
ก็เลยต้องไปหาพระพี่เลี้ยงหลวงพี่มา
เออ
อืม
หลวงพี่มาดู หลวงพี่ก็ปลุก ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
อ๋อเหรอไม่
เออ
หลวงพี่ก็เลยบอกว่าไม่ตื่นครับ
ตื่นอีก
หลวงพี่ก็เลยบอกว่าไปตามสัปเหร่อมาที่ไปตามลุงสัปเหร่อมา
อ้าว ทำไมไม่ตามหลวงพ่ออะ
พอลุงสัปเหร่อมา ครับ
ทำไมไม่ตามหลวงพ่อ
เหมือนผมว่าลุงสัปเหร่อน่าจะมีวิชาอยู่น่าจะพอรู้เรื่องแนวนี้
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ก็น่าจะรู้กัน ก็เลยให้ลุงสัปเหร่อมาลุงสัปเหร่อมาเห็นก็ลุงสัปเหร่อบอกว่า ไปเอาผ้าขาวมา
อืม
อืม
ก็มีคนไปเอาผ้าขาวมาแล้วก็เอาคลุมร่างเณรเณรก็ยังดิ้นอยู่นะปล่อยกูปล่อยกูกูไม่ไปปล่อยกู
อืม
พอคลุมร่างเณรลุงสัปเหร่อก็สวดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เณรก็จะอยู่เณรก็สงบลง
อืม
อืม
พอสงบเขาก็พอเณรเริ่มได้สติเขาก็พาเณรไปหลวงพี่พาเณรไปที่
ครับ
กุฏิของหลวงพี่ เณรรูปนี้ก็หายไป ทีนี้พวกเพื่อนๆกลุ่มเณรงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นมันฝันอะไร
อืม อืม
อืม
ก็พยายามข่มตานอนแกก็บอกว่าคืนนั้นแกก็นอนไม่ค่อยหลับจนเผลอหลับไปตอนเช้าเขามาทำวัดทำอะไรกันเรียบร้อย พอมาเจอเพื่อนอันนี้อีกทีหนึ่งคือมาเจอเพื่อน เมื่อประมาณตอน บ่ายๆเจอกันตอนบ่ายๆก็เลยเห็นอ้าว
อืม
เฮ้ย ทำไม จากเณรนะครับผม อ้าวใส่ชุดฆราวาส
อืม
เอ้ามึงทำไมมึงใส่ชุดธรรมดาล่ะ
อืม สึกเลยเหรอ
อยู่ไม่ได้แล้วสึกแล้ว
อืม
สึกแล้ว เขาก็เลยถามว่าเอ้ามึงโดนอะไรมึงเป็นอะไรทำไมมึงสึก
อืม
เขาก็เลยเล่าฟังบอกว่าเดี๋ยวแม่จะมารับแล้วแล้วก็เลยเล่าฟังว่าเมื่อคืนเจออะไร
ครับ เออ
เขาก็เล่าว่าตั้งแต่ตอนเย็นที่หลวงพี่อ่ะทำโทษให้ไปนั่ง ใต้เมรุนะครับผม
อืม
ก็ระหว่างที่นั่งอยู่ก็เกิดความกลัวอยู่นะแกก็นั่งอยู่ใต้เสา
อืมอืม
แล้วแกก็บอกว่า เห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงกลางเห็นเหมือนมีคนแบบเห็นหน้าคน
เฮ้ย
กลางวงอย่างเงี้ยเหรอ
กำลังนั่งมองอยู่หันไปแบบเฮ้ยเห็นนั่งอยู่กลางวงมันเป็นสี่เสานะครับต้น
เออเออ
แล้วมีคนนั่งยองๆอยู่กลางวง
เออ
แกบอกเห็นปุ๊บแกก็ตกใจเลยเพราะว่า มันเด็กน้อยพอเห็นแล้วมันตกใจแล้วก็แหกปากว่าผีหลอกไปเลย
อืม
เออเออ
นั่นสิ่งที่แกเห็นก่อนตอนเย็น
อืม
พวกเพื่อนๆก็เลยถามว่าเอ้าแล้วเมื่อคืนเนี่ยมึงฝันอะไรปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
อืม
เขาเลยเล่าฟังว่า เนนฝันว่า เนนโดนหลวงพี่อ่ะใช้ทำโทษแล้วก็ไปกวาดลานวัด
อืม
อืม
ก็กวาดที่ข้างเมรุก็มีเพื่อนๆมีอะไรนี้ก็กวาดกัน
อืม
เนนก็กวาดไปอยู่ข้างเมรุ พอกำลังกวาด เนนเห็นตากับยายสองคน
อ่า
ก็กวาดลานวัดอยู่อยู่ๆก็เดินมาหาเนน
ครับ
แล้วก็ถามเนนว่า เนนมาบวชเหรอบวช
อืม
อืม
เนนพระ ก็ถามคุยหมดครับตายายผมมาบวชครับ
อืม
เลยก็ถามนู่นถามนี่ไปแล้วก็บอกว่า ไปอยู่กับตากับยายไหม
ไป
เนนก็ ไม่ไปครับไปไม่ได้ผมมาบวชเดี๋ยวผมก็สึกแล้วแต่แม่ก็มารับผมไปไม่ได้ไปอยู่กับตากับยายเถอะ
อืม
เออ
ผมไม่ไป สักพักหนึ่งจากเปลี่ยนเสียงธรรมดาเริ่มดุแล้ว
ครับดุว่ายังไง
ไปอยู่กับกูเถอะ
เฮ้ย
ไปอยู่กับกู
เออ
แล้วก็เอามือจับเณรแล้วยายก็พยายามดึงที่เขาตกใจเขาบอกว่าหน้าตากับยายน่ะเปลี่ยนจากปกติกลายเป็นเริ่มมีเลือดมีหนองไหลเริ่ม
เออ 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 เออ
เป็นผีเริ่มน่ากลัวแล้ว
อืมอืม
มีเลือดออกแล้วเขาบอกว่า ไปอยู่กับกูไปอยู่กับกูกู
เออ
เออ
จะเอามึงไปอยู่ด้วยพยายามกระชากแขนแกไปแ
เออ เออ
เออ
กก็บอกไม่ไปไม่ไปกูไม่ไป
เออ
กูไม่ไป แล้วอีกอย่างหนึ่งพอแกจะหันหลังครับผม
ครับ
จะบอกว่าแกหันหลังมา ข้างหลังแกซึ่งเป็นเมรุนะครับผมแกบอกแกเห็นตุ๊กแกเป็นร้อยตัวเลยเกาะเมรุเต็มเลย
อืม
โอ้โห
โอ้
แล้วสายตาน่ะจ้องมาที่แกแล้วก็ร้องใส่แกตับแกตับแกข้างหลังก็ตุ๊กแก
เออ ตุ๊กตาผี
ข้างหน้าตากับยายก็ผีดึงไปอยู่กับกูกูจะมึงไปอยู่ด้วย
เออเออ
เนนเขาบอกไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไป จนยื้อกันจนลุงสัปเหร่อมาช่วยนะครับถึงมีสติกลับคืนมา
ครับ
อืม
แล้วซึ่งเรื่องตุ๊กแกมันตรงกันกับในความฝันแล้วก็ความจริงที่พวกพี่เจมเจอด้วยเพราะว่าตอนเวลาเดียวกันมันมีตุ๊กแกร้องด้วย
อืม อืม
อืม
นี่ลุงนี่ก็เลยบอกว่าตากับยายจะเอาไปอยู่ด้วย
ครับ
พยายาม ยื้อกันไปยื้อกันมาจน มีคนมาช่วย
อืม
แล้วก็เลยได้บอกพอเช้ามาก็เลยได้บอกว่าต้องสึกแล้วแหละ
ครับ
เขาก็เลยถามว่าหลวงพี่ก็ถามว่า
อืม
ถามจริงๆไปทำอะไรมาไปทำอะไรมาไหมในวัดเนี่ย
เออ
เนงก็พยายามไม่พูดอะไรแต่โดนเค้นก็เลยบอกว่า คือถ้าชอบไปเล่นกันในป่าช้า
ครับ
แล้วก็ไปเยี่ยวไปฉี่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
รอ
อือฮึ
ไปเยี่ยวไปฉี่กันในป่าช้า
อ๋อ อืมนึกออกแล้วนึกออกแล้ว อืม
เห็นลุงนี้ชอบพาเพื่อนไปเล่นในป่าช้าแล้วก็แบบโชว์เก๋าว่าไม่กลัวหรอก
เออเออ
ตรงนั้นหลุมใครบางทีแซวกันเฮ้ยมึงระวังไปเหยียบหลุมเขานะไม่กลัวหรอกเว้ยแล้วก็ไปเยี่ยวใส่ไปอะไร
เออเออ
ครับ
พอตอนในคืนก็ประมาณเนี้ยครับผมพี่เก่ง
อืม
น่าจะเป็นตากะลายายกะลีนะพี่เก่งนะ
ตายก็ตาตายายกะลาตากะลีตากะลาอะไรล่ะ
อ่า
เออผมก็ กำลังงงๆอยู่เลยมาตากะลายายกะลี
เออ กำลังนึกอาจารย์เออเออ
ยายกะลาตากะลี เออก็ถามว่าถ้าในป่าช้ายายกะลาตากะลีแน่
คือนี่ก็ไอ้เจ้าตัวหัวโจกเนี่ย
เออ
ไปฉี่ไปโน่นนั่นนี่ในป่าช้าไงที่มันอยู่ใกล้กันน่ะ
ใช่ เออ
เขาก็อาจจะตามมาใช่
ครับ
อ่ะฮะ
ไหมใช่ไหมบิ๊กเอ็ม
ใช่ใช่
ครับ
อืม
นะฮะเออก็ใช้คำว่าคือแต่ด้วยความที่ระหว่างบวชอยู่อ่ะมันก็ ไม่ควรนะ
เนนน่ะ เนนน่ะมันเด็กเนนแบบ
มันต่อให้เด็กยังไงก็ตามแต่มันก็ต้องอยู่ในสำรวมเปล่าวะ
10 ขวบ
อ๋อเหรอ
เออเราจะใจร้อนน่ะอ่ะบิ๊กเอ็มขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า นะฮะบิ๊กเอ็มเดี๋ยวก่อนวาง
ครับผมครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนวางเดี๋ยวก่อนวาง
ย้อนกลับไปเรื่องแรกก่อนไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยไอ้ที่ว่าโลงลั่นอะไรแบบเนี้ย
อ่า เออเรื่องของโรงนะอ่า
เราได้ยินเรื่องลักษณะแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะ
อืม
คนที่แบบทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายโลงศพอ่ะ
อืมอืมอืม
เอาจริงๆก็คือ ถามว่า เขามีเหตุการณ์เป็นลางบอกเหตุเนี่ยแล้วเขาขายของได้เนี่ย เขาก็ happy ดีใจนะแต่บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่า
อืม
เออเขาก็ไม่อยากให้
ใครตาย
เกิดความสูญเสียนึกออกใช่ป่ะ
อ่า อ่า
ไอ้คนทำธุรกิจแบบเนี้ยทำใจยากนะ
ใช่
ผมเคยมีพี่เอ็มพี่ช่วยพี่แจมนิดนึง พี่อะสมัยก่อนอยู่พิษณุโลกเนี่ย แถวบ้านพี่เนี่ยถ้าขับรถไปเสร็จปุ๊บเนี่ยป่านึกออกมันจะมีพิษณุโลกยานยนต์ทัวร์เวลาป่าลงรถทัวร์
อืม
นึกออกปะ
อืม
พิษณุโลกยานยนต์ทัวร์ ปุ๊บเสร็จถ้าเลยไปทางโรงพยาบาลพุทธชินราชอะ
อืม
ตรงโค้งอะ เขาจะเรียกโค้งประตูผี
อืม
เพราะตรงนั้นจะมีห้องดับจิต
อืม
มีห้องดับจิตอย่างนั้นพอดีเลยแล้วตรงหัวโค้งนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีร้านขายโลงศพ
อืม
ติดกันอยู่สองร้านแล้วก็มีร้านไอ้ฟู่ที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์
อืม
อยู่ นะฮะก็ ผมก็จะเป็นความรู้สึกว่าโรงร้านเนี่ยมันจะเปิดอยู่24ชั่วโมงตลอดเวลา
อืม
เราเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโรงพยาบาลเนี่ยคือตอนนั้นน่ะสมัยก่อนตอนผมเด็กเนี่ย ห้องดับจิตมันจะมีอยู่ที่เดียว
อืม
ก็คือตรงนี้โรงพยาบาลอื่นไม่มีจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยใครเสียก็จะต้องเอาศพมาไว้ที่นี่
อืม อ่า
นะฮะ เราเคยเจอตั้งแต่คือตอนกลางคืนเนี่ย ประตูมันจะถูกเปิด ถ้าประตูนี้ถูกเปิดเมื่อไหร่
ก็มีคนออก
แสดงว่ามีคนเข้า
อ่า
กลางคืนนะ
อ่า
กลางคืนถ้าถูกเปิดเมื่อไหร่แสดงว่ามีคนเข้าแล้วก็คือคำว่าคนเข้าเนี่ยไม่ใช่คนจริงๆนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็คือคนจริงๆที่เอาศพเนี่ยมาส่ง
มี มีร่าง
แล้วเจ้าของเนี่ยผมก็จะตรงนี้มันจะมีร้านขายโลงศพร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะมีร้านหอยทอด
อ่า
ผมก็จะไปกินหอยทอดร้านเนี้ยประจำสมัยก่อนเพราะมันอร่อยแล้วก็มีแทบจะมีอยู่ไม่กี่เจ้าในพิษณุโลกตอนนั้น
อ่า
นะฮะถ้าริมน้ำก็จะมีเจ้าใหญ่แต่พอเจ้าใหญ่ปิดร้านเนี้ยมันจะเปิดกลางคืน
อืม
เราก็จะไปนั่งคุยนั่งกินหอยทอดแล้วก็เราก็จะถาม เขาขายได้เหรอวะ
อืม
เราก็จะนึกอารมณ์แบบขายได้เหรอวะโลงศพอ่ะโอ้ยเขาขายได้สิขายไม่ได้ก็จะอยู่มาได้ไงเป็น10 10 20 ปี
อืม
คืออยู่มาตั้งแต่ก่อนผมเกิดอ่ะ เขาก็เลยแบบวันหนึ่งก็ระหว่างที่ผมก็นั่งทานปกติเนี่ยสุดท้ายผมไม่ได้รู้จักเจ้าของร้านเป็นการส่วนตัวนะ ก็จะเจอลูกน้องมานั่งกินผมก็เลยถามเฮ้ยถามจริง ขายได้วะขายได้พี่แล้วทุกครั้งก่อนที่จะขายได้นะที่ร้านมันจะมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่ง
ที่ร้านผัดไทยหอยทอดเนี่ยนะ
ที่ร้านโลงศพสิ
อ๋อโอเค
ใช่ปะร้านหอยทอดมีเรื่องแปลกอะไรวิญญาณหอยไง
เออ เออ พี่ก็ตกใจเลยเนี่ยเออ
ก็คือ ไฟโคมมันหน้าร้านก็จะมีไฟสมัยก่อนจะเป็นหลอดแรงเทียน
อืม อืม
ห้อยไว้
อืม
ไฟมันจะระเบิดเว้ย
หลอดแตกเหรอ
หลอดบู๊
เชี่ย
ปุ๊บ ขายได้เลย ผมบอก
บ่อยครั้งหรือทุกครั้งพี่เก่ง
ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลยเหรอ
ใช่
โอ้เชี่ย
แล้วผมเลยเขาเลยเฮ้ยถ้าเดือนนึงขาย100ศพไม่เปลี่ยน100หลอดเหรอ มีเดือนนึงอ่ะขาย200หลอดอ่ะ
โอ้
ขาย200โลงอ่ะ
โอ้โห
ป๋า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ซึ่งทุกครั้งหลอดไฟหน้าร้านจะแตก
อืม
เหมือนมีพลังงานของร่างมาเลือกมาดู
อ่า อ่า
บ้านใหม่ของเขาอย่างนั้นป่ะ
ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
โอ้แปลก
เออ
เออ
อ่าฮะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆเขาพูดก็ใช้คำนี้ก็แปลกอ่ะแปลก
แปลกเลยล่ะ
แปลกเลยอ่ะ
คือถ้ามันเป็นความบังเอิญน่ะ
อ่า
มันก็แค่บางครั้ง
อ่า
แต่อันเนี้ยมันทุกทุกครั้ง
อืม
พูดทุกครั้งก็จะเวอร์ไปเอาส่วนใหญ่เลยดีกว่าอ่ะ
ก็มันรู้มันพูดแบบเนี้ย
อืมอืม
เราก็มีความรู้สึกเฮ้ย จริงเหรอวะบอกจริง
เออ
แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงอะไรผมก็ไม่รู้เขาไม่แน่ใจทำไมคนถึงเสียเยอะก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าอาจจะมีมันมีอยู่มันจะมี เหตุการณ์ลักษณะเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่
พี่ป๋องก็สั่งไปบริจาคทำบุญเปล่า100 โลง
ตอนนี้ไม่รู้จักพี่ป๋องเลย
อ๋อโอเค
ยังอยู่พี่โลกอยู่เลยยังเด็กๆอยู่เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณบิ๊กเอ็มมากสำหรับเรื่องนี้นะ
อืม เออ ขอบคุณครับพี่เกม
ครับผมครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ผมสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ นะฮะ
สวัสดีครับ
ครับ
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ